สวัสดีครับ ผมนายณัฐพล ศรียาน รหัสนักศึกษา 644234015 นะครับวันนี้ผมจะมาอธิบายโค้ดในการสร้างโมเดลเพื่อจำแนกข้อความในนิทานที่อาจารย์ให้มานะครับ โดยในส่วนแรกนะครับเป็นการเตรียมข้อมูลหรือว่าการแบบหาข้อมูลเนื้อหามาใส่ไว้นะครับ คือมันจะรวมอยู่ในนี้ และหลังจากนั้นเมื่อเราเตรียมข้อมูลเรียบร้อยแล้ว ให้เราทำการดาวน์โหลดข้อมูลมานะครับ หลังจากที่เราดาวน์โหลดข้อมูลมาแล้วในส่วนนี้นะครับผมได้ข้อมูลในชุดที่ 08 นะครับ หลังจากที่เราดาวน์โหลดข้อมูลมาแล้วให้เราทำการ unzip ข้อมูลนะครับ ก็คือจะระบุตรงนี้เลยครับว่าเป็นข้อมูลชุดที่ 08 นะครับ ส่วนในส่วนของอันนี้นะครับจะเป็นการติดตั้ง Abacus นะครับ ก็กดรันก็จะโชว์ประมาณนี้เลยครับ ในส่วนนี้ก็เป็นการติดตั้งของ PyThai นะครับ ก็ไม่ได้มีอะไรครับ ก็โชว์ขึ้นประมาณนี้เลยในโค้ดส่วนนี้นะครับ เป็นการโหลด Data ซึ่งก็โหลด Data โหลดโชว์ข้อมูลที่โหลด Data ข้อมูลครับ เป็นการโหลด Data โหลดข้อมูล หลังจากโหลดมาแล้วก็จะโชว์ข้อมูลในส่วนนี้นะครับ แล้วหลังจากนั้นให้เราทำการ clean text นะครับ ให้เราทำการ clean text ก็มี syntax ประมาณนี้นะครับ ให้จำแนกโดยการดูคำก็ประมาณนี้ครับในโค้ดส่วนนี้นะครับก็คือในส่วนนี้เป็นการในส่วนนี้ก็คือเป็นการแบบรับแท็กที่แบบเราจำแนกออกมาแล้วอะครับ ที่เราแบบที่เรารันออกมาเรียบร้อยแล้วก็คือจะโชว์เป็นแบบนี้นะครับ จะโชว์เป็นหน้าต่างนี้ โดยselect ของผมก็อยู่ที่ประมาณ159 คำนะครับครับในส่วนของโค้ดตรงนี้นะครับ เป็นการดาวน์โหลด embedding นะครับ ซึ่งในส่วนนี้ของผมก็เลือกเป็นขนาด 50 นะครับ ในส่วนนี้นะครับก็เป็นการตั้งค่า max weight นะครับ ก็ตรงนี้ก็ไม่ได้กำหนดอะไรนะครับ ส่วนในโค้ดส่วนนี้นะครับเป็นการ ตั้งค่า max len นะครับ max len ของผมก็อยู่ที่ 500 นะครับ ตรงนี้สามารถกำหนดเองได้นะครับ แต่ผมกำหนดไว้ที่ 500 นะครับ แล้วก็ train ออก train x ออกมาครับ ก็จะได้ข้อ ในส่วนตรงนี้นะครับ ใน โค้ดส่วนนี้นะครับ เป็นการตั้งค่า label ครับ เป็นการตั้งค่า label โดยกำหนด 1 และ 2 ครับ ก็ในส่วนของ Data ก็มีประมาณนี้ครับ แล้วก็ในส่วนของโมเดลที่ 1 นะครับ จะเป็น Feed Forward Neural Network นะครับ โดยในโค้ดส่วนแรกนี้นะครับ เป็นการตั้งค่าของ Hidden ตั้งค่าส่วนหัวนะครับ ก็ของผมก็ เพิ่ม dense ใส่ dense ไป 2 ตัวนะครับ ก็คือ 152 กับ dense 8 นะครับ แล้วก็ตั้ง output เป็น dense 3 ครับ แล้วก็ในส่วนนี้ก็เป็นการ plot กราฟตรงนี้ plot ตารางตรงนี้ออกมานะครับ ก็คือ ที่เราตั้งค่าไว้ข้างบนในส่วนนี้นะครับ มันก็จะมาโชว์ในหน้านี้ครับ ในส่วน history นะครับ ก็ตั้ง batch size เป็นขนาด 64 epoch เป็น 10 นะครับ ก็รันออกมาก็จะโชว์ค่าของ accuracy ตรงนี้นะครับ แล้วก็ตรงนี้ก็ plot graph ของ ค่า accuracy นะครับ ก็จะได้ประมาณนี้ ในส่วนนี้ก็ plot graph ของค่า loss นะครับ ก็จะได้ประมาณนี้เลยครับ แล้วก็หลังจากนั้นก็คือเพจออกมาดูว่าค่ามันได้เท่าไหร่ในส่วนนี้ของผมก็ได้ accuracy ได้แค่ 0.65 นะครับ ซึ่งผมพยายามแล้วมันไม่เพิ่มขึ้นนะครับ มันเพิ่มขึ้นแค่ มันอยู่ที่แค่ 65 พยายามเพิ่มแล้วมันไม่ขึ้น ไม่ทราบเหมือนกันว่าเกิดจากอะไรในส่วนนี้นะครับ ก็ในโมเดลที่ 1 ก็จบครับส่วนมันแล้วก็มาขึ้นในโมเดลที่ 2 ก็ผมก็เลือกเป็นconvolutional neural network นะครับ หรือว่า CNN นะครับ ในส่วนนี้ก็เป็นการตั้งค่าฟิลเตอร์นะครับ ซึ่งผมตั้งค่าฟิลเตอร์ไว้ 390 kernel size 3 3 แล้วก็ hidden ก็ 390 ครับ หลังจากนั้นก็พอดกราฟออกมาครับ ก็พอตารางตรงนี้ออกมานะครับ ก็คือจากการตั้งค่าด้านบนนะครับ ก็คือจะมาโชว์ในส่วนนี้ แล้วก็ history ของผม batch size ผมอันในส่วนนี้ตั้งเป็น 128 นะครับ epoch เป็น 10 ก็จะโชว์ประมาณนี้เลยครับ หลังจากนั้นก็ plot graph accuracy ออกมาครับ ก็จะโชว์กราฟประมาณนี้ครับ แล้วก็ plot กราฟของค่า loss ออกมาครับ ก็ประมาณนี้เลยครับ และหลังจากนั้นก็เพจค่าออกมาครับ ก็จะโชว์ประมาณนี้ ในส่วนนี้ของผมค่า accuracy ก็อยู่ที่ 0.75 ซึ่งต่ำกว่าอาจารย์กำหนด อาจารย์กำหนดไว้ 0.85 แต่ผมพยายามเพิ่มแล้วครับ มันไม่เพิ่มให้ ใช่ครับ ก็ ในส่วนของการอธิบายโค้ดก็ประมาณนี้ครับ ขอบคุณครับ